ชายวัยรุ่นคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซคันเก่าเพื่อเดินทางกลับบ้านในช่วงค่ำถนนดินที่เป็นฝุ่นคลุ้งตลอดทางบ่งบอกถึงความทุรกันดารของหมู่บ้านที่เขากำลังจะไป พลันไฟหน้ารถก็สาดส่องให้เห็นพระรูปหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนน
เอ๊ะ พระท่านนั้นจะไปวัดเหรอ ค่ำขนาดนี้แล้วอันตรายด้วย ไปส่งท่านหน่อยดีกว่า
พูดจบเขาก็รีบเร่งรถก่อนจะไปหยุดอยู่ใกล้ๆกับพระรูปนั้นทันที
นมัสการครับหลวงพี่ ไม่ทราบว่าหลวงพี่จะกลับวัดเหรอครับ ใช่แล้วโยม อ่าแล้วหลวงพี่มาทำอะไรแถวนี้ดึกๆดื่นๆเหรอครับ อาตมามาทำธุระอีกหมู่บ้านหนึ่งน่ะ ก็เลยกลับดึก อ๋อครับ งั้นนิมนต์หลวงพี่ขึ้นมาด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวผมขับไปส่งที่วัดเอง
ชายหนุ่มขับมอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทางเข้าหมู่บ้านเขาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีพระอีกรูปที่กำลังเดินเข้าหมู่บ้านเช่นกันก่อนจะพูดขึ้นด้วยความสงสัย
เอ๊ะ ทำไมพระชอบมาเดินอะไรดึกๆแบบนี้ล่ะครับหลวงพี่ หลวงพี่มากับหลวงพี่หรือเปล่าครับ หลวงพี่ครับ หลวงพี่
ชายหนุ่มพยายามเรียกหลวงพี่ที่ซ้อนท้ายอยู่แต่ก็ไร้เสียงตอบกลับเขาจึงมองดูที่กระจกมองหลังก็พบว่าตอนนี้ไม่มีร่างของพระรูปนั้นที่เขารับขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย หายไปไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ยังนั่งอยู่ข้างหลังอยู่เลยนี่นะ
เขาพูดขึ้นมาด้วยความตกใจก่อนจะรู้ตัวว่าตอนนี้เขาน่าจะโดนสิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานเสียแล้ว ชายหนุ่มหันกลับมาจะรีบขับรถกลับบ้านแต่ทว่าเสียงเย็นๆก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างของพระรูปนั้นที่นั่งอยู่ที่หน้ารถของเขา
อาตมาอยู่นี่ เฮ้ย ผีหลอก
สิ้นเสียงหน้าขนลุกนั้นชายหนุ่มก็กรีดร้องออกมาทันทีด้วยความตกใจและหวาดกลัว พระรูปนั้นมองมาที่เขาสายตาประสานสายตาก่อนที่ใบหน้าของพระรูปนั้นจะสยายยิ้มออกมาอย่างน่ากลัวรวมถึงมีลิ้นสีดำยาวแลบออกมา ชายหนุ่มที่ตอนนี้กลัวจนสติกระเจิงไปแล้วมือไม้ของเขาสั่นเทาจนแทบจะคุมรถไม่อยู่ ทำให้รถที่ขับอยู่บนทางดินด้วยความเร็วเริ่มจะส่ายไปมาก่อนพุ่งลงข้างทางจนเสาไฟฟ้าในที่สุด
เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ต้องมีรถชนแน่เลยพวกเราลงไปดูหน่อยดีกว่าวะ เออเอาดิ
ชาวบ้านชายสามคนที่กำลังจะเข้าป่าไปเก็บเห็ดบังเอิญเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งคว่ำอยู่ที่ข้างทางในสภาพยับเยิน แฮนด์รถหลุดออกมาและไม่ไกลกันนั้นมีร่างของชายหนุ่มวัยรุ่นนอนตายอยู่ลักษณะกระดูกหักบิดเบี้ยวไปทั่วทั้งร่างที่ขามีกระดูกโผล่ออกมาดูน่ากลัว
เออทำไมพระมาก้มหน้าหาอะไรดึกๆแบบนี้วะ
กระบะคันหนึ่งขับเข้ามาตามทางดินลูกรังของหมู่บ้านในช่วงดึกสงัดสองข้างทางมืดจนแทบมองไม่เห็นอะไร เขาขับไปเรื่อยๆพลันไฟหน้ารถส่องให้เห็นพระรูปหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆคล้ายกับหาอะไรบางอย่างแต่ทว่าเมื่อเขายิ่งขับเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ภาพที่เห็นก็คือพระรูปนั้นค่อยๆยืนขึ้นแต่ไม่มีหัวคนขับรถตกใจสุดขีดก่อนจะรีบเหยียบคันเร่งทันทีด้วยความกลัวแต่เมื่อตัวรถเคลื่อนผ่านร่างของพระรูปนั้นไปได้ไม่ไกลเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งจนแทบช็อก พร้อมกับร้องตะโกนออกมาอย่างเสียสติเมื่อร่างของพระรูปนั้นที่เขาเพิ่งขับผ่านมาจู่ๆก็โผล่ขึ้นที่พวงมาลัยรถ เขาเหยียบเบรกอย่างแรงด้วยความตกใจพร้อมกับหลับตาปี
เฮ้ยผีหลอก ไม่มีหัวผีพระไม่มีหัวผี ผีหลอก
ชาวบ้านมาเจอรถของเขาจอดอยู่กลางถนนในช่วงสายของวันต่อมาก่อนจะพบว่าชายคนนั้นกลายเป็นคนเสียสติ ชาวบ้านพาเขากลับมาที่หมู่บ้านโดยที่ชายคนนั้นมีอาการหวาดกลัวตลอดเวลาพร้อมทั้งเอาแต่พูดเพ้อว่าผีพระไม่มีหัวอยู่อย่างนั้นโดยที่ตามหมอธรรมมาดูอาการเขาก็ยังไม่ดีขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวและลือกันไปต่างๆนานาว่าผีพระกำลังออกอาละวาด หลังจากที่ทั้งเกิดอุบัติเหตุวัยรุ่นเสียชีวิตและพบชายเสียสติชาวบ้านหลายคนที่ใช้เส้นทางนั้นในการออกไปทำงานในตัวอำเภอต่างก็ต้องพากันพบเจอเรื่องราวสยองขวัญมากมาย บางคนที่ถูกหลอกจนสลบไปถึงเช้าบางคนก็เกิดอุบัติเหตุทำให้ชาวบ้านเริ่มที่จะไม่กล้าใช้เส้นทางนี้หลังตะวันตกดินอีก คนที่ทำงานในอำเภอที่พอจะมีเงินก็ลงทุนเช่าหออยู่กันในตัวอำเภอเพราะกลัวที่จะต้องใช้เส้นทางนี้ในยามค่ำคืน ความเฮี้ยนของผีพระที่ชาวบ้านได้พบเจอยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงในยามค่ำคืนก็มักจะมีเสียงร้องไห้ของเด็กผู้ชายดังอยู่ทั่วหมู่บ้านพร้อมกับเสียงมอเตอร์ไซค์ทำให้ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวไม่หยุด แต่ทว่าชาวบ้านบางคนที่ไม่เชื่อก็ยังคงรั้นที่จะกลับไปใช้เส้นทางนั้นตามเดิมแต่สุดท้ายก็ต้องพบเจอกับความสยองขวัญเมื่อถูกผีพระหลอกเข้าให้กับตัว จนทำให้จับไข้หัวโขนไปหลายวันนั่นเป็นเหตุที่ทำให้ชาวบ้านบางคนพากันย้ายออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะไปอยู่กับญาติๆในอำเภอแทน
เออ นวล พวกเองจะไปไหนกันนะฮะ ฉันอยู่ไม่ได้หรอกยาย ฉันจะย้ายไปอยู่กับน้องสาวในตัวอำเภอ มันเฮี้ยนขนาดนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะเป็นฉันที่เจอ ยายอยู่นี่ก็ระวังหน่อยนะ ฉันไปล่ะหวัดดีจ้ะ เออ อืม เองก็ระวังด้วยละกันนะ เดินทางปลอดภัย
แต่ถึงแม้จะมีชาวบ้านบางคนที่ย้ายออกไปแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เนื่องด้วยฐานะที่ไม่ค่อยดี รวมถึงบางคนก็อายุมากแล้วจะไปไหนมาไหนก็ลำบากอีกทั้งพวกเขายังรู้สึกห่วงที่ดินของตัวเองอีกด้วยชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่จึงต้องก้มหน้าใช้ชีวิตกันต่อไป ผ่านไปหลายวันชาวบ้านชายสองสามคนชวนกันออกไปเก็บเห็ดยิงนกตามประสาแต่เมื่อเดินเข้าไปถึงบริเวณชายป่าพวกตนกลับได้กลิ่นเหม็นเน่าประหลาดลอยเข้ามาเตะจมูก ทั้งสามได้แต่มองหน้ากันก่อนจะพากันเดินตามกลิ่นนั้นเข้าไปในป่าไม่เท่าไหร่ก็พบร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งนอนตายพิงต้นไม้อยู่สภาพศพไม่มีหัวชาวบ้านทั้งสามตื่นตกใจกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมากพวกเขาร้องออกมาเสียงดังก่อนจะพากันวิ่งออกจากป่าหน้าตาตื่น เมื่อชาวบ้านตั้งสติกันได้จึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันทีและเมื่อตำรวจมาถึงก็พบว่าแท้จริงแล้วก่อนที่พระรูปนี้จะมรณภาพไป ท่านได้ถูกคนร้ายยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัดจนสิ้นลมก่อนจะโดนตัดหัวออกไปในภายหลัง ชาวบ้านต่างพากันแตกตื่นที่มีคนไปพบศพของพระธุดงค์รูปนั้นแต่ทว่าพวกเขาก็รู้สึกคลายกังวลไปได้อีกเปลาะหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะคิดว่าเรื่องทุกอย่างคงจะจบลงเพียงเท่านี้แต่ดูเหมือนทุกคนจะคิดผิด กลางดึกคืนเดียวกันเสียงหมาในหมู่บ้านต่างพากันเห่าหอนไล่มาตั้งแต่ต้นซอยไปจนถึงท้ายซอยชาวบ้านบางคนที่ออกมาดูในตอนกลางดึก ก็เห็นมีร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งค่อยๆเดินผ่านไปแต่ไม่มีหัว เขาตกใจสุดขีดจึงรีบกลับไปนอนคุมโปงทันทีและเมื่อถึงตอนเช้าเรื่องนี้ก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พระที่ไหนมาเดินในป่าค่ำๆมืดๆวะสงสัยจะบ้า ตรงนี้กว่าจะเจอหมู่บ้านไกลตั้งหลายกิโล ชายคนขับรถพูดขึ้นเมื่อแสงไฟหน้ารถสาดส่องให้เห็นไกลๆว่าด้านหน้านั้นมีร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งกำลังเดินอยู่ริมถนน เช้าวันต่อมากำนันชดได้รับสายจากตำรวจที่โทรเข้ามาแจ้งเหตุร้ายเกี่ยวกับการตายของลูกน้องในสังกัด
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนี่ใช่กำนันชดไหมครับ ใช่ครับคุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับ คุณเป็นอะไรกับนายณรงค์อย่างนั้นเหรอครับ ณรงค์อ๋อ มันเป็นลูกน้องผมนะครับ คือว่าทางเราพบว่าเขาเสียชีวิตอยู่ในรถสภาพศพดวงตาเบิกโพลงคล้ายกับว่าตกใจอะไรบางอย่างเจ้าหน้าที่เช็คมือถือของนายณรงค์และพบว่าสายล่าสุดก็คือสายของคุณกำนันนะครับ ฮะไอ้ณรงค์ตายแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งญาติมันให้รับศพเลยครับคุณตำรวจขอบคุณมากนะครับ
กำนันชดน่าเครียดทันทีก่อนจะสั่งลูกน้องให้ไปรับศพของณรงค์มาทำพิธีแบบนี้ก็เท่ากับว่าเขาพลาดการรับสินค้าล็อตใหญ่กำนันชดปาดเหงื่อก่อนจะพยายามคิดในแง่ดีว่าดีกว่าให้ตำรวจไปเจอตอนรับของแล้ว แต่ทว่าหายเครียดได้เพียงไม่นานไม่กี่วันต่อมาตำรวจสามนายเข้ามาหากำนันที่บ้านพร้อมกับหมายจับเพื่อจับกุมลูกชายกำนันไปสอบสวนในข้อหาจ้างวานฆ่าทันที
เฮ้ยคุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยฮะจับข้อหาอะไร คุณถูกจับกุมข้อหาจ้างวานฆ่าพระธุดงค์กล้องหน้ารถของลูกน้องคุณได้บันทึกเสียงการสารภาพที่ซักทอดถึงคุณก่อนที่เขาจะช็อกเสียชีวิต เรียนเชิญคุณไปโรงพักด้วยนะครับ เฮ้ยจ้างวงจ้างวานอะไรเล่าผมไม่รู้เรื่องนะอย่ามากล่าวหากันแน่
ในระหว่างที่แชมป์ลูกชายของกำนันชดกำลังยื้อยุดอยู่กับตำรวจสองนายจนเกิดเสียงดังนั้นกำนันชดที่ได้ยินจึงรีบวิ่งเข้าไปดูด้วยความตกใจ
เดี๋ยวสิครับคุณตำรวจนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณมาจับลูกชายผมข้อหาอะไร ทางเรามีหลักฐานว่านายแชมป์เป็นคนจ้างวานฆ่าพระธุดงค์ครับยังไงก็ขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเรื่องเนี้ยเราคุยกันได้นะคุณตำรวจคือว่า ลูกผมมันก็ยังเด็กมันรู้เท่าไม่ถึงการหรอกแล้วนี่ก็ไม่ใช่คดีใหญ่อะไรด้วยเอาเป็นว่าผมจ่ายไม่อั้นให้เรื่องนี้มันเงียบลงแล้วเรามาจบเรื่องนี้กันตรงนี้ดีไหม
ตำรวจสามนายมองหน้ากันก่อนจะตอบตกลงทันที
แต่ยังไงก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักก่อนนะครับต้องทำตามขั้นตอนหน่อยไม่มีปัญหา
หลังจากที่กำนันชดพาลูกชายไปให้ปากคำที่โรงพักและพ้นผิดเรียบร้อยแล้วเขาก็จัดการด่าลูกชายตัวดีชุดใหญ่ทันทีที่กลับถึงบ้าน
ทำไมแกโง่ขนาดนี้วะเนี่ยฮะทำอะไรไม่รู้จักเก็บหลักฐานให้มันหมดถ้ามันสืบไปมากกว่านี้แล้วก็เราซวยกันหมดทำไงเนี่ย ขอโทษนะครับพ่อทีหลังผมจะรอบคอบกว่านี้ครับ เออเอ็งจะไปไหนก็ไป
ในคืนเดียวกันนั้นเองขณะที่นายตำรวจยศจ่าคนเดิมกำลังนอนอยู่บนเตียงด้วยความสบายใจหลังจากรับเงินหลายแสนมาจากกำนันแต่จู่ๆเขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อรู้สึกแน่นที่หน้าอกจนแทบจะหายใจไม่ออก
หายใจ ไม่ออก
ก่อนที่เขาจะตกใจสุดขีดเมื่อเขาลืมตาขึ้นมาและพบว่าร่างที่กำลังทับหน้าอกเขาอยู่นั้นคือร่างของพระที่ไม่มีหัวนั่นเอง เช้าวันต่อมาข่าวที่ว่าตำรวจทั้งสามนายตายปริศนาก็แพร่สะพัดไปทั่วอำเภอ โดยที่ตำรวจทั้งสามนายมีสภาพศพเดียวกันคือตาเหลือกโพลงคล้ายตกใจอะไรบางอย่างจนเสียชีวิตเป็นที่น่ากลัวของชาวบ้านเป็นอย่างมาก แชมป์ที่เพิ่งจะพ้นจากความผิดที่ตัวเองก่อก็เหมือนไม่ได้สำนึกแต่อย่างใดเขายังคงออกไปเที่ยวเล่นในเมืองและใช้เงินมากมายในการซื้อยาเสพติดและมั่วผู้หญิง แต่ทว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นหนอสนองคืนตัว ขณะที่แชมป์กำลังเมามาจากการเสพยาโดยที่มีหญิงสาวสวยที่เขาซื้อมาสองสามคนนัวเนียอยู่รอบกาย จู่ๆภาพของหญิงสาวอกสะบึมก็กลับกลายเป็นร่างของพระไร้หัวที่ค่อยๆคลานเข้ามาหาเขาช้าๆจากทั้งสามทางพร้อมกับเสียงเย็นๆฟังดูน่ากลัว
ฆ่ากูทำไม มึงฆ่ากูทำไม
แชมป์ตกใจสุดขีดก่อนจะวิ่งไปหลบอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องด้วยความหวาดกลัวสองมือปัดป่ายไปมาในอากาศพร้อมกับปากที่พูดออกมาอย่างละล่ำละลักว่าไม่ได้เป็นคนทำสาวๆที่จ้างมาต่างพากันมองไปทางแชมป์ด้วยความงุนงงพวกเธอพยายามจะเข้าไปหาแต่แชมป์ก็เอาแต่มีท่าทีหวาดกลัวก่อนที่เขาจะคว้าเอาปืนที่พกมากวาดยิงพวกเธอหลายนัดจนตายในที่สุด
<laughs> แค่นี้พวกแกก็ทำอะไรข้าไม่ได้แล้วเว้ย <laughs> ตายตายไปให้หมดเลย
สิ้นเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของแชมป์เขาก็จ่อปืนเข้าที่หัวของตัวเองก่อนจะลั่นไกทันทีร่างของแชมป์ล้มลงกับพื้นพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของเขาที่ดับลง หลังจากที่กำนันชดทราบเรื่องเขาก็รีบเดินทางมาอย่างที่เกิดเหตุทันทีกำนันชดร้องไห้เหมือนคนเสียสติ เขาพยายามจะเข้าไปในที่เกิดเหตุให้ได้แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายคุมตัวเอาไว้เพื่อไม่ให้หลักฐานถูกทำลาย ทำให้กำนันชดได้เพียงแค่ร้องไห้มองดูศพของลูกชายที่นอนตายอยู่ที่ห้องนั้นอย่างทำอะไรไม่ได้ กำนันชดร้องไห้จนสลบไปเจ้าหน้าที่นำเขาส่งโรงพยาบาลทันทีแต่ทว่าเมื่อเขาตื่นมาก็พบว่าตอนนี้กำนันได้เสียสติไปแล้ว เขามีอาการเหม่อลอยเสื่องซึมไม่พูดไม่จาเอาแต่พร่ำเพ้อถึงลูกชายที่เพิ่งเสียไปจู่ๆก็หัวเราะบางทีก็ร้องไห้ออกมาอย่างไม่มีสาเหตุ ญาตินำเขากลับไปดูแลที่บ้านแต่ก็ดูแลแบบขอไปทีจากกำนันชดผู้ที่เคยยิ่งใหญ่บัดนี้กลับกลายเป็นเพียงชายเสียสติสมบัติที่มีก็ถูกญาติและลูกน้องเอาไปจนไม่เหลือ หลังจากที่ลูกชายของกำนันตายได้ไม่นานชาวบ้านก็ไม่เคยพบเจอวิญญาณของพระธุดงค์รูปนั้นอีกเลยทำให้เส้นทางดินลูกรังเส้นนั้นสามารถกลับมาใช้ได้ตามปกติ ชาวบ้านที่เคยย้ายออกไปด้วยความหวาดกลัวก็ต่างพากันย้ายกลับเข้ามาอยู่ตามเดิมส่วนกำนันชดที่ตอนนี้เริ่มจะคลุ้มคลั่งหนักญาติจึงจับเขาขังไว้แต่ในบ้านไม่ให้ออกไปข้างนอกอีกเลย และแท้จริงแล้วที่แชมป์ลงมือฆ่าพระธุดงค์ก็เพียงแค่เพราะเขาผ่านมาเห็นว่าแชมป์นั้นกำลังลักลอบขายยาเสพติดอยู่ในป่านั่นเอง
เฮ้ย เอ็งเช็คดิว่าของครบไหม ครบครับพี่ เฮ้ย นั่นพระที่ไหนอะพี่ เออ อาตมาแค่ต้องการมาปักกลดหน่อยนะโยม อาตมาไม่ยุ่งทางโลกหรอกโยม พวกโยมตามสบายกันเลย เฮ้ย เขาว่าถ้าปล่อยไว้เราซวยแน่ ตามไปจัดการมันหน่อยไป ได้เลยลูกเพ่
หลังจากที่ทำการซื้อขายกันเสร็จแล้วแชมป์ก็จัดการสั่งลูกน้องให้ตามไปฆ่าปิดปากพระธุดงค์รูปนั้นทันที
จะเอาจริงเหรอพี่ นี่พระนะ ก็จริงนี่วะ นายสั่งมา จะไม่ให้ทำได้ไง
พูดจบเขาก็ลั่นไกใส่ร่างของพระธุดงค์ที่กำลังปักกรดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลายนัดทันทีจนร่างของท่านแน่นิ่งไป
มันตายแล้วพี่ เพื่อความแน่ใจ เอ็งไปตัดหัวมันแล้วเอาไปฝังในป่าซะ ไปลึกๆเลยนะ อย่าให้ใครเจอนะเว้ย
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นความหลอนของหมู่บ้านแห่งนี้นี่เอง